ผมอยากจะนำเสนอในการอภิปรายของผมในวันนี้ก็คือระบบที่เรียกว่า Cell Broadcasting เพื่อนำมาใช้แจ้งเตือนเหตุการณ์ฉุกเฉินผ่าน เอส เอ็ม เอส นะครับ อธิบายโดยคร่าวๆนะครับ ระบบ Cell Broadcasting เนี่ยคือเป็นระบบที่เราสามารถส่ง เอส เอ็ม เอส โดยระบุพื้นที่ที่จะส่งเนี่ยตามสิ่งที่เรียกว่า cell site หรือว่าเสาสัญญาณที่กระจายอยู่ทั่วประเทศ
เกิดขึ้นก็คือว่าพี่น้องประชาชนไม่ทันตั้งตัว เวลาประสบอุทกภัย ดังนั้นนะครับสิ่งแรกที่เราต้องทำความเข้าใจก็คือว่าทำไมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างปภ.ถึงไม่สามารถสร้างการแจ้งเตือนให้กับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงต่ออุทกภัยได้
เนี่ยอันนั้นนะครับเป็น เอส เอ็ม เอส ที่เป็น location based service นะครับยังไม่ใช่ Cell Broadcast นะครับแล้วมันต่างกันยังไงครับอันดับแรกก็คือที่เห็นบนจอนี้นะครับในรูปภาพนี้นะครับก็คือ เอส เอ็ม เอส ก็จะเป็นข้อความที่ถูกยิงเข้าแอปพลิเคชัน เอส เอ็ม เอส ที่อยู่บนโทรศัพท์มือถือของเรา แต่ว่า Cell Broadcast เนี่ยจะถูกแยกออกมาครับหน้าตาจะไม่เหมือนกันนะครับหนึ่งนะครับหน้าตาไม่เหมือนกันนะครับสองนะครับมีหลายภาษาครับ คือถ้าสมมุติเราไปญี่ปุ่นแล้วมีเกิดแผ่นดินไหวเนี่ย Cell Broadcast เนี่ยจะส่งให้เราเป็นภาษาไทยนะครับ
ผมผิดหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ในหนังสือเล่มนี้เนี่ย ไม่มีคำว่า Cell Broadcast เลยแม้แต่คำเดียว ซึ่งมันขัดกับคำชี้แจงของกสทช.อย่างชัดเจน ผมอยากให้ทุกคนมองระบบนี้ให้มันกว้างขึ้น เพราะหากเราพัฒนาได้อย่างสมบูรณ์แล้วเนี่ย มันไม่ได้แจ้งเตือนจากภัยธรรมชาติอย่างเดียวนะครับ มันยังแจ้งเตือนภัยจากมนุษย์ได้ด้วย ภัยจากมนุษย์มีอะไรบ้าง เหตุการณ์กราดยิง ถ้าเรามีระบบแจ้งเตือนอย่างรวดเร็วในรัศมีสิบกิโลเมตรเนี่ย เราจะสามารถช่วยชีวิตผู้คนได้กี่ชีวิต แค่นี้ก็คุ้มค่าแล้วหรือเปล่า
เหตุการณ์การกราดยิงเมื่อวานนั้นก็เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับที่ประชาชนในพื้นที่ไม่ได้รับการแจ้งเตือนผ่าน เอส เอ็ม เอส จากหน่วยงานรัฐแต่ต้องอาศัยระบบแจ้งเตือนภัยจากเอกชนหรือการค้นหาข้อมูลกันเองในสื่อโซเชียลดังนั้นผมขอหารือท่านประธานผ่านไปยังกระทรวงดิจิทัลกสทช.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับให้เร่งรัดแผนการพัฒนาระบบแจ้งเตือนภัยแบบ Cell Broadcasting ของรัฐที่จะเป็นการส่งข้อความเข้ามือถือทุกเครื่องบริเวณพื้นที่เกิดเหตุ
คือระบบการแจ้งเตือนผ่านพวกสมาร์ทโฟนแบบนี้ฮะที่ไม่ได้เป็นแค่ เอส เอ็ม เอส นะครับก็คือสมาร์ทโฟนสมัยใหม่แบบนี้นะครับทุกวันนี้รองรับโปรโตคอลใหม่ๆแล้วที่เมื่อมีการส่งคำแจ้งเตือนออกไปเนี่ยไม่ว่าจะเปิดสั่นก็ตามนะครับประชาชนใส่ไว้ในกระเป๋าไม่ทันหยิบขึ้นมาดูตลอดเวลาก็ตามอยู่ดีๆแล้วมือถือมันจะร้องขึ้นมาดังๆเลยครับแล้วก็มีหน้าจอผิดปกติให้ประชาชนสังเกตได้ว่านี่คือการแจ้งเตือนภัยพิบัติต่างๆจริงๆ
การแจ้งเตือนไม่ใช่การส่งหนังสือให้กับหน่วยงานราชการแล้วเคลมว่าได้การแจ้งเตือนไปแล้ว การแจ้งเตือนคือการสื่อสารให้กับประชาชนในช่วงวิกฤตว่าการแจ้งเตือนไปในประเทศไทยณตอนนี้เท่ากับศูนย์ ท่านประธานทราบไหมครับว่าปัจจุบันเราเจอปัญหาอะไรบ้างกับการแจ้งเตือนเยอะแยะ